ก็ก็เราเห็นว่าตัวเราแบบเหมือนมีกำลังแหละโอ้เราก็อยากจะแบบช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้ เพราะนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายของตัวเบลด้วยแหละ คือแบบมีทรัพย์คือเพื่อแบบส่งต่อแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น ก็ทำหลากหลายค่ะทำทั้งวัดโรงพยาบาลทำกับโรงเรียนทำกับอะไรอย่างเงี้ยลองนับนับกันดูกับคุณแม่เล่นๆที่เป็นแบบเจ้าภาพร่วมกฐินปีที่แล้วก็หกสิบแปดได้มั้ง วัดเพราะว่าเราเหมือนแบบเหมือนเราทำด้วยด้วยใจบริสุทธิ์ ก็เท่าที่มีมีโอกาสแหละอืมคือไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษส่วนมากก็จะจบแบบแผ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่ได้ขออะไรแบบสักเท่าไหร่ก็ขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยคนดีก็ทำแล้วสบายใจค่ะ มันก็มันก็เป็นการเหมือนสละอย่างหนึ่งแหละค่ะ การทำบุญมันมีหลายแบบเนาะมันมีทั้งแบบลงแรงลงเงินหรือว่าแค่แบบอนุโมทนาก็ได้บุญแล้วอย่างเงี้ย โอ้ยต้องดูกันดีๆนะคะ เรื่องถ้าถ้าจะทำศัลยกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยดูสถานที่ที่คิดว่าปลอดภัยนะคะ ก็การการทำให้ตัวเองดูสวยขึ้นมันไม่ผิดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องแบบ recheck ให้ดีๆ เพราะมันก็เป็นเรื่องของแบบ ความปลอดภัยเนาะถือว่าเออเขาก็ชมเราละกัน <laughs> ค่ะ แต่ว่ายังไงดูดีๆนะคะ ก็ต้องดีใจค่ะ เพราะว่านั่นคือเป็นการชื่นชมอย่างหนึ่ง เขาอยากมีหน้าเหมือนเราก็โอเค ค่ะ แต่ว่าความจริงแล้วทุกคนก็สวยได้ในแบบของตัวเองแหละ เออ จริง ถ้าแบบเรามั่นใจที่จะไม่ทำอะไรเลย เราก็แบบต้องยืนกรานว่าแบบก็ทำไมก็ฉันเกิดมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างงี้ถูกไหมหรือว่าถ้าทำแล้วสวยขึ้นเราไม่ได้ไปทำบนหน้าใครเราทำบนหน้าเรา ขอบพระคุณค่ะ <laughs> แต่อย่างที่บอกนะคะ ศึกษาเออดูข้อมูลดีๆนะคะ อย่าอย่าหลงเชื่อง่าย ๆนะคะ ราคาถูกโอ้น่ากลัวนะคะ <laughs> กลัวว่าน่าจะเหมือนเราเหรอ
กลายเป็นแบบฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าอาจจะน่าตื่นเต้นนะ มีคนหน้าเหมือนเราหลาย ๆ คนอย่างเงี้ยฝาแฝด มันก็ไม่ได้มีอะไรมาเออสักพักหนึ่งแล้วแหละ ที่จริงแล้วอ่ะมันก็เป็นแบบวันวันหนึ่ง
หัวเราะ หัวเราะดังด้วย
แต่ว่าอย่างปีที่แล้วอ่ะวาเลนไทน์อ่ะเป็นโควิดพอดี เออเราก็แบบเหมือนได้อยู่ในท่ามกลางบรรยากาศดอกไม้ส่วนตัว ค่ะที่ระเบียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวปีนี้ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ ไม่ต้องซื้อให้ตัวเองหรอกเดี๋ยวก็มีคนซื้อให้ละมั้ง ไม่เหงาค่ะ คนรอบข้างคือแบบเติมเต็มความรักได้ดีมากๆอยู่แล้ว แบบครอบครัวเพื่อนฝูง หรือว่าจะแบบน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยอืมเอาเป็นว่าให้ไปเดาเอาเองแล้วกัน
ว้า
พูดให้ดูมีปริศนา ไม่มีอะไรเลยแม่ <laughs> ยังโสดค่ะ สนิทค่ะ รอดูก็ได้ค่ะ